แต่เขารู้ว่าพวกมึงเนี่ยทำเอาหน้าครับ ขนาดของบริจาคจากประเทศยุโรปจากไอ้ฝั่งตะวันตกที่เขาบริจาคมาเนี่ยมึงยังเอาไปขายที่ตลาดมืดเลยเขารู้ว่าพวกมึงนี่คือเอาหน้าอย่างเดียวครับ เอาผลประโยชน์อย่างเดียวครับไม่มีผลประโยชน์มึงไม่เปิดมึงไม่ทำทั้งนั้นแหละครับ เงิน ยู เอ็น ของบริจาคเนี่ยมึงยังเอาไปขายเลยเอาไปขายที่ตลาดมืดเลยนะ
เห็นข่าวตอนแรกนึกว่าข่าวปลอม แต่พอกระทรวงศึกษาธิการออกมาชี้แจงว่าเป็นความจริงที่ปล่อยให้นักเรียนเขมรเข้ามาทำการศึกษาจนจบปริญญาตรีได้ฟรี เพราะมันเป็นข้อตกลงเดิมที่เคยตกลงไว้ก่อนที่จะมีสงคราม เรามีความรู้สึกว่าเสียใจมากกับข่าวนี้ อยากให้มันเป็นข่าวปลอม <laughs> เพราะว่าสงสารนักเรียนไทย สงสารคนไทย คนที่ไม่มีโอกาสที่จะเรียนแม้แต่กระทั่งปริญญาตรีเลยแม้แต่บางคนน่ะ มัธยมยังเรียนไม่จบเลย เพราะว่าไม่มีเงิน แต่ว่าเขมรน่ะใช้เงินประชาชนของคนไทยเรานี่แหละเรียนจบปริญญาตรีมาเลย แล้วก็ไปเหยียบธงชาติไทยต่อ รู้สึกเจ็บใจมาก พูดต่อไม่ถูกเลยอะ
ผมดูคลิปผมก็รีบเข้าไปค้นดูเลย ปรากฏ จริงครับทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ ไอ้บอยอ่ะได้เห็นคลิปนี้ ได้เห็นสิ่งนี้ครับทุกคน เพราะไอ้บอยมันเคยพูดไว้ว่า ประเทศไทยประเทศพวกมึงอ่ะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ ไม่ทำอะไรให้เขมรหรอก ไม่ยอมให้เขมรได้เรียนหรอก ไม่ยอมให้เขมรได้ทำหรอกมันจะพูดคำนี้เลย นะครับ แล้วนี่ ไทยได้อะไรอยากรู้มากเลย ไทยได้อะไร เพราะว่าให้เด็กต่างด้าวโดยไม่มีสัญชาติไทยเรียนฟรี และหมายถึงการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย ถ้าผ่านเกณฑ์ ของมหาวิทยาลัยนั้นๆก็สามารถได้เรียนในไทยได้ อันเนี้ยไทยได้อะไร นอกจากเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละคืออยากอยากให้บอยมามาดู นะอันนี้ไม่ใช่มั่วซั่วพูดนะ ไม่ได้พูดเอาหน้า อย่างที่บอยเคยบอกนะไม่ได้พูดเอาหน้าอันเนี้ยไม่ใช่คนไทยไม่ได้เอาหน้า แต่เข้าไปค้นดูเข้าไปดูแล้ว มันนี่คือความจริง ก็เลยเอาความจริงมาพูดให้บอยฟัง แล้วก็อยากให้บอยเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็อยากให้บอยเนี่ย คำพูดที่บอกว่าบอกว่าประเทศไทยหนึ่งทำเอาหน้าสอง ถ้าไม่มี ผลประโยชน์ไทยไม่ทำเนี่ย ตรงนี้คืออะไร ไทยได้อะไรจากการให้เด็กต่างด้าวมาเรียนฟรีในไทย ไทยได้อะไร ประโยชน์อะไร ได้หน้าเหรอ เอาหน้าไปทำอะไร นะ ไทยเอาหน้าไปทำอะไร แล้วประโยชน์ได้อะไร คือต้องฟักเงินที่เป็นภาษีของคนไทย ให้เด็กต่างด้าวได้เรียนฟรี ตรงนี้ไทยได้อะไรนะ แล้วเสร็จไม่พอยังเจอบอยและคนประเทศบอยนี่มาดูถูกน้ำใจเขาอีก มาดูถูกสิ่งที่คนไทยเสียสละให้อีก ตรงนี้คนไทยได้อะไรครับ ได้ความเสียใจครับนะ เจ็บใจครับ จากความเสียสละจากความดีที่มอบให้คนอื่น แล้วโดนคนอื่น มาสบประมาทมาดูถูก มาเหยียดหยาม ไม่เห็นคุณค่านะเนรคุณใส่ ได้ความเจ็บใจครับ เต็มๆเลยฮะ เนี่ยสิ่งที่ไทยจะได้ เพราะฉะนั้น อยากให้บอยนั้น ดูให้ถี่ถ้วน แล้วค่อยพูดนะ ตรงนี้ถ้าถามว่าใครได้ประโยชน์ คนเขมรและก็ลูกของต่างด้าว ได้ประโยชน์ครับ ได้เข้าได้โอกาสเข้าถึงการศึกษา ได้โอกาสพัฒนาตัวเองนะ ได้มีอนาคต คือได้ทุกอย่าง ไทยคือผู้ให้ผู้เสียสละ แถมยังเป็นผู้ที่ต้องเสียใจอีกอะนะ ถ้าเกิดว่าให้ไปแล้ว สมมุตินะ คนต่างด้าวชาวต่างชาติ เห็นคุณค่าขอบคุณ น้อมในบุญคุณที่คนไทยเขามอบให้ ที่เขาเสียสละเพื่อเรา ที่เขามอบโอกาสให้เรา แบบนี้คนไทยก็ไม่เสียใจแล้ว เขาจะดีใจ เขาจะรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำ ได้เสียสละได้ให้นะ แต่เนี้ยเมื่อเป็นผู้เสียสละผู้ให้แล้ว กลับถูกผู้ที่ได้รับเนี่ย มองไม่เห็นคุณค่านะ ยังเนรคุณใส่กลับมาด่ากลับมาต่อว่าเขา ไม่เห็นคุณค่าของผู้ให้เลย อันเนี้ยนอกจากไม่ได้แล้วมีแต่เสียกับเสียนะ วันนั้นดูคลิปบอยที่ออกมาพูดเนาะเกี่ยวกับเรื่องผู้อพยพ แล้วมาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย แล้วคนไทย พากันเสียสละ ช่วยเหลือนะ แม้จะมีเงินจากทางยุโรปเข้ามาช่วย แต่มันไม่เพียงพอหรอกนะ เรื่องยาอาหารการกิน ต้นทุนต่างๆของผู้อพยพเหล่านั้น แต่โดนบอยเนี่ย นอกจากมองไม่เห็นความดีที่คนไทยนั้นเขาเสียสละเขามอบให้แล้วบอยมาถูกประมาทเขามาดูถูกเขาว่า ประเทศไทยประเทศพวกมึงถ้า ไม่มีผลประโยชน์ไม่เห็นแก่เงินบริจาค พวกมึงไม่ทำหรอก นะ ทำเอาหน้าครับทำเอาหน้าครับบอยพูดอย่างนี้เลยวันนั้นอะ ฟังแล้วแบบน่าเจ็บใจมาก แล้วนี่ล่ะ การทำตรงนี้ การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กต่างด้าวให้กับคนเขมรคนเขมรเขาก็ไม่ตัดออกนะเขาเขาไปดูแล้วเมื่อกี้ เขาได้อะไรนอกจากความเสียใจ นอกจากการเสียสละ นะ เสียเงิน เสียเวลา เขาได้อะไร อย่างน้อยๆได้คำขอบคุณ ได้คนที่รู้จักนึกถึงบุญคุณ ของผู้ให้ เท่านี้ก็ยังดีนะ ถ้าไทยจะได้อะแต่มันกลับไม่ได้เลยอะ แต่เขายังต้องให้ต่อยังต้องมอบต่อ นะที่บอกว่าเกิดจากสัญญาเดิมจากข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่มันคือสิ่งที่น่าเจ็บใจ ที่คนเขมรนั้นไม่เห็นค่าแล้วมาดูถูก นะ ตอนแรกดูข่าวปุ๊บก็คิดว่า เป็นข่าวที่ปั่นกันหรือเปล่านะอะไรเงี้ย รีบเข้าไปค้นดูแล้วก็ไปหาข้อมูลจากหลายแหล่ง หลายแหล่งข่าว ชัดเจนมากครับ มาในทางเดียวกันหมดเลย แล้วก็เป็นการแถลงของ อ่ากระทรวงศึกษาธิการเลย ว่ายังมอบโอกาสนี้ให้กับเด็กต่างด้าวลูกคนต่างด้าวอยู่นั่นรวมถึงคนเขมรด้วย และรวมถึงผู้ที่อยากจะเรียนให้จบถึงปริญญาตรีด้วยถ้าคุณ ผ่านเกณฑ์ของโรงเรียนนั้นๆนะครับ ไปฟังแล้วก็โอ้โห นะบางครั้งก็ ผมเนี่ย เข้าใจคนไทยมากๆเลยในสิ่งที่คนไทยนั้นรู้สึกรู้สึกเสียใจ นะ ถ้าว่าให้คนที่แบบว่า ไม่ไม่เนรคุณอ่ะผมเชื่อนะเพราะคนไทยเขาชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลืออยู่แล้วเขาจะไม่เสียใจนะถ้าเขาให้แต่ถ้าให้แล้วอ่ะ มันเนรคุณใส่ ทำให้เจ็บปวด ทำให้เสียความรู้สึก ผมเชื่อเหลือเกิน คนไทยแม้จะเสียสละแค่ไหนเขาก็ต้องเจ็บใจเป็น เขาเป็นคนเป็นมนุษย์เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเขาอะนะเป็นภาษีของเขาเป็นทรัพย์สินของคนไทย แต่ต้องไปแบ่งให้คนอื่น คนอื่นเฉยๆก็ไม่ว่าคนอื่นที่สุดเนรคุณคนอื่นที่ไม่เห็นคุณค่าแบบเนี้ย เจ็บปวดเสียใจครับผมเข้าใจถึงความรู้สึกนั้นเลยนะครับผมนี่แหละครับผมประเทศไทย ประเทศ ที่แบกรับภาระหลายอย่างที่เสียสละหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อ มวลมนุษยชาติเพื่อหลักมนุษยธรรม นะครับผมนี่คือประเทศไทย สำหรับผมแล้วผมชื่นชมและศรัทธาเสมอมา เพราะฉะนั้นเวลาใครก็ตามโดยเฉพาะเขมรมาต่อว่ามาด่าทอ ผมถึงออกมา ซัดกลับกับเขมรไม่ว่าเขมรจะบอกว่าผมเลียผมอะไรก็ตามผมไม่สนใจเลยเพราะผมเห็นผมรู้ในสิ่งที่คนไทยทำและเสียสละเพื่อคนอื่นรวมถึงตัวผมด้วยที่คนไทยนั้น support และเสียสละเพื่อผมนะครับผมวันนี้ผมก็เอาคลิปวิดีโอนี้มาให้ทุกคนดูและก็หวังว่ามันจะไปถึงไอ้บอยอยากให้ไอ้บอยได้รู้ได้เข้าใจได้เห็นในสิ่งที่คนไทยนั้นแม้วันนี้ทะเลาะกันยังแบ่งปันสิ่งนี้ให้คนเขมรอยู่เลยนะครับผมฝากไว้ตอนนี้ครับทุกคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม